อ่าครับสวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับพามาดู ชีวิตของขจรศักดิ์นะครับ เพื่อนรักของผมนะครับ ตอนนี้ซึ่งเขาไปปลีกวิเวกนะครับ อยู่ ระหว่างถนนเส้นนิคมคำสร้อยนะครับหนองสูงนะครับ ตอนนี้เขาอยู่ที่ บ้านเหล่าน้อยนะครับ ตอนนี้เขาไปสร้างบ้านอยู่นู่นนะครับ อ่า วันนี้เราจะบุกจู่โจมเขานะครับ ว่าเขาทำอะไรอยู่นะครับ ผมจะซูมให้ดูใกล้ๆครับ ตอนนี้ นี่ครับ ตอนนี้เขาเห็นผมแล้วนะครับ เขาอยู่ตรงนู้นครับ ตอนนี้นี่ครับ เขากำลังเดินไปเดินมา เห็นไหมครับ ภาพอาจจะเบลอนิดนึงนะครับ วันนี้จะไปดูว่าเขาทำอะไรอยู่นะครับอ่าเขาบอกเขาเลี้ยงปลาดุกนะครับ เลี้ยงปลาดุกในท่ออ่า เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ว่าเขาทำอะไรกันแน่อ่าไม่มีไฟฟ้าใช้ด้วยนะครับ เขาอยู่ยังไง ไปติดตามกันเลยครับ อ่าครับ ก่อนจะถึงบ้านของขจรศักดิ์นะครับ ก็จะมี เหมือนกับ ศาลา แต่ไม่ใช่ของเขานะครับ เป็นของคนในหมู่บ้านนี่แหละ นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ แต่ละ คนก็กำลัง ทำนานะครับ ตอนนี้กำลังปั่น อันนี้ก็ปั่นเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ อืม อันนี้ คนไหนที่เข้ามาใกล้นะครับรัศมีหนึ่งร้อยเมตรนะครับ เขาก็จะมี นี่ครับ หน่วยจู่โจมพิเศษของเขา สี่ตัวครับ สูมิยานบอกคอนนี่เฮ้ย โอ้ ตอนนี้ครับลูกสมุนเขาโกรธแล้วครับตอนนี้ลูกสมุนเขาโกรธแล้ว หืม ไม่เคยชิมค้อนเลยไง สู่เห็นนี่บนนี้นะค้อนนี่ ไม่ใช่ขนมนี่ สู่จะซิมบ่ หืม อ่าครับก็ดูใกล้ๆครับตอนนี้ ลูกน้องคนนี้เห่าดีนะครับ ลูกน้องนี่เห่าดีมากนะครับ โดยเฉพาะตัวนี้นี่กัดผมมาแล้วใช่ไหมนี่ ตายแล้วไอ้ที่กัดผมไม่ตายแล้ว นะครับ เขาเอารถมาทำอะไรครับเขารถมาจอดครับตอนนี้ นี่ เห่าดีขนาดนี้เลย
เอ๊ะ ดูปลานะครับอาจารย์ถุงมาให้
อ่าตอนนี้มาถึงนะครับที่อยู่ของดอทแล้วครับตอนนี้ไฟฟ้านี่ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ กี่แผงครับกี่แผง
สองแผงแยก
สองแผงต่อแบบไหน
ไม่รู้เรื่อง
สองแผงแผงละกี่วัตต์
สามร้อยสามสิบวัตต์
สามร้อยสามสิบวัตต์แผงหนึ่งอยู่ทางนี้
สามสิบห้าโวลต์
อีกแผงหนึ่งอยู่ไหน
แผงหนึ่งอยู่โน่นแหละข้างบน
อีกแผงหนึ่งอยู่บนหลังคาบ่ เขาปลีกวิเวกนะครับนี่เขาปลีกวิเวกอยู่ตรงนี้นะครับ เขาบำเพ็ญเพียรนะครับ สองปีแล้วครับที่เขาไม่อยู่กับ ไม่มีไฟฟ้าใช้มาสองปี เขาอยู่ยังไง วันนี้เรามาดูสิ่งที่เขาทำกันนะครับวันนี้ว่าเขาทำอะไรเขาบอกว่าเขาจะเลี้ยงปลาดุกในบ่อ นี่ครับเขาซื้อบ่อมาแล้วนี่ เราจะมาเรียนรู้ ศึกษา นี่คือปลาดุกที่เขาเลี้ยงอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
ประมาณสองเดือน
สองเดือนครับ เราต้องพูดภาษากลางเพราะว่าเพื่อให้คน ทั่วไปนี่ นะครับ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรแฟนคลับที่เป็นคนภาคอื่นเนี่ยเข้าใจนะถ้าเราพูดภาษาผู้ไทยดิอาจจะงงนะ
ว่าจะขยายไป พี่ชายว่าจะมาให้
นี่ครับเขาจะขยายต่อนะครับ น้ำเน่าครับน้ำเน่าไหมครับ
น้ำไม่เน่าเพราะว่ามีจอกไหนมา
ไม่ใช่มั้งมันต้องเน่ากว่าเดิมนะนี่
มันต้องมีกลิ่น
ใส่ อี เอ็ม ครับใส่ อี เอ็ม ตักมาให้ดูหน่อยไหมครับตักให้ดูหน่อยครับปลาดุกโตเท่าไหร่ครับ
ได้เลย ไปเอาที่ช้อนก่อน
อันนี้คืออายุสองเดือนบ่เดือนหนึ่ง นะครับเดือนหนึ่งครับมาดูเขาปลาดุก
อะไรนี่
เอ๊ะปลาดุกของเพื่อนเนี่ยมันไม่กินหัวอาหารเนี่ยมันปลาดุกสาขาไหนเนี่ย
เออแล้วรอบนึงนะ
โอ้
ได้ ไม่ต้องทำอะไร
โอ้สมพ่อดอกมัน
ปลาไม่ตาย
อ่ะอันนี้ครับเดี๋ยวเราจะตักขึ้นมาดูนะครับว่าปลาโอ้ เยอะนะ
อันนี้คือน้ำเต้าทอง
เอาเสื้อให้เพื่อนนี่นะ
ให้มันเย็น
เมียนบ่อ
เป็นไงบ้าง
นี่คือปลาดุกหนึ่งเดือนนะครับตอนนี้นี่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 ตัวเท่าประมาณหัวแม่มือนะครับ
สวยไหม
นี่ครับหนึ่งโอ้กินลายโพดหัวหานจนท้องแกแตะหูพอแล้วครับอย่าใส่หัวหานเยอะครับมันจะท้องแตกตาย
เอาตัวนี้ทำไมเล็กจังเนี่ย ตัวนี้ทำไมเล็กจังตัวนี้
นี่ครับ พึ่งสองร้อยตัว สองร้อยตัวได้นี่
อืม
สองร้อยตัวนะครับ เขาจะมาแยกใส่ตรงนี้นะครับ นี่ครับให้เหลือประมาณ ห้าสิบกว่าตัว มันก็ต้องมีตายบ้างแหละสองร้อยตัวนี่
ตายตายช่วงแรก
อืม อันนี้ก็กำลังหมักน้ำบ่
กำลังเพิ่งขยายจอกใส่
อืมโอ้คือหมีแยงซื้อสแลนนะ
สแลนไม่ได้นะ น้ำจะเน่าทันทีถ้าไม่มีแสงแดด
โอ้
ผมลองแล้ว
ความรู้ใหม่ครับความรู้ใหม่
ต้องเอาจอกแหนนี่กองแสงเองอัตโนมัติ
บ่
มันจะบังแสงให้ท่อปลา
อืม
เยี่ยมมากเลย
อืมเยี่ยมมากเลยจอร์ด
น้ำไม่เน่าแต่ก่อนเน่าเหม็นมากไม่เกินสี่ห้าวันต้องเปลี่ยน
อืม ตอนนี้ไม่เปลี่ยนเลย
ไม่เปลี่ยนเพราะว่าไม่มีกลิ่น
โอ้ เนื่องจากใส่จอกแหน
ใส่กรอกนี้แล้วก็มันสังเคราะห์แสงได้
อืมจอกแหนสังเคราะห์แสง
อืม
แล้วก็กันกันความร้อนไม่ให้แสงลง
ไม่ให้ร้อนไง เออ
โอ้
ปลาก็อยู่ได้
อืม
น้ำก็ไม่ร้อน
อืม
เออ
เอาถามก่อนว่าไม่เปลี่ยนน้ำมากี่วันแล้ว
โอ้นานแล้ว
นานแล้วกี่วันบอกท่านผู้ชมหน่อย
ประมาณ ยี่สิบวันแล้วเพราะ
โอ้ไม่เปลี่ยนน้ำมายี่สิบวันแล้ว
ใช่มันไม่เหม็นไง
อืม ไม่เหม็นเลย
ถ้าน้ำเหม็นคือปลาตายหมด
ถ้าน้ำเหม็นก็จะเปลี่ยนบ่
เออแม้นใช่
อืมแล้วเมื่อไหร่จะย้ายลงมาตรงนี้นี่
แล้วจะแบ่งอยู่
โอ้จะแบ่งนะครับเดี๋ยวจะมาดูเดือนหน้านะครับปลาสองเดือนจะขนาดไหนอันนี้เดือนเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูสำรวจรอบๆครับตอนนี้เขาก็ทำนานะครับทำนาเขาก็หว่านนะครับอาศัยการหว่านหว่านโดยใช้เครื่องพ่นใช่ไหมครับ
ใช้เครื่องพ่นตัวนี้ถูก
นี่ทำคนเดียวเลยครับนี่
ถูกจังหวะ
เขาปลูกกล้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นเสบียงในอนาคตแล้วเขาก็ นาเขาก็ทำคนเดียวนะครับนี่ ดูไว้นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบในการทำเกษตรนะครับที่ ทำคนเดียวนะครับไม่ต้อง ไม่ต้องใช้แรงงานเยอะนะครับ
ใช่ประหยัดทุนมาก
ประหยัดนะครับต้นทุนก็คือใช้เครื่องพ่นหรือถ้ายังไม่มีต้นทุนในการซื้อเครื่องพ่นก็ เอามือนะครับหว่านเหมือนหว่าน
ใช่
เหมือนปลูกกล้านะครับหว่านไปนะครับแล้วก็ปั่นนะครับไถกบหน่อยไงปั่นปั่นไม่ใช่ไถกบดิไถกบไม่ค่อยขึ้นปั่นนะครับ อ่าไร่ละสามร้อยบาทปั่น ก็จะเป็นดังนี้นะครับตอนนี้ วิวอย่างดีครับตอนนี้เพราะว่าฝั่งทางด้านโน้นนี่ก็จะเป็นอ่า
โซล่าเซลล์ฟาร์มโซล่าฟาร์ม
เป็น wind farm นะครับ wind farm เป็นกังหันลมนะครับกังหันลม นี่ครับนี่โอ้สุดยอด
วิวดีมาก
นี่ อ่านี่ครับเดี๋ยวเขาจะเปิดไฟโชว์ไหมนี่เปิดไฟโชว์ไหม
อยากดูก็เปิด
ไฟนี่เปิดได้กี่ชั่วโมงครับไฟนี่ทั้งคืน
โอ้ไม่นะ ถ้าตอนกลางวันนี่เปิดได้ เปิดพัดลมได้เลย
ทั้งวันทั้งคืนทั้งวันเลยตอนกลางวันนี่
ทั้งวันเลย
ตอนกลางคืนนี่หมดแน่นอน
ทั้งหมดแน่นอน ไฟไม่พอครับไม่มีการชาร์จ
อืม โอ้ไฟไม่พอแสดงว่าสองแผงนี่ยังไม่พอนะครับสำหรับ กี่วัตต์นะครับ
สามร้อยสามสิบ
สามร้อยสามสิบแผงเดียวเพราะว่าอีกแผงหนึ่งเอาไปใช้อ่าขับ
ใช่
submerse
ใช่ใช่สูบน้ำลง
แสดงว่าแผงหนึ่งนี่สามร้อยสามสิบวัตต์ก็จะมาขับหลอดไฟกี่หลอดครับ
สองหลอดเต็มที่
สองหลอด แล้วก็อะไรบ้างที่ใช้นะ
มีพัดลมมีชาร์จมือถือ
เปิดพร้อมกันอยู่ได้ถึงกี่ทุ่ม
ประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มนี่แหละ
สี่ทุ่มห้าทุ่มก็หมดนะครับเพราะว่าแผงเดียวไม่พอหรอกครับ
ใช่ มันชาร์จไม่ได้ไงถ้าตอนกลางวันเปิดพัดลมได้ทั้งวัน
อ่า ตอนกลางวันมันอยู่แล้วครับไฟเข้ามามันจ่ายตรงเลย
ใช่ใช่
มันถ้าต้องการให้มันชาร์จได้ถ้าให้มันอยู่นานขึ้นก็ต้องไปเพิ่มแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ไป
ใช่ เพิ่มจะรับ
อ่าเพิ่มแบตแล้วก็ไปเพิ่มแผงโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อที่จะให้มันมีกระแสไฟฟ้ามากขึ้น
โซลาร์เซลล์ อืม
นะครับ
ก็อยู่ได้นะก็อยู่ได้
นี่ตอบเหมือนรู้เรื่องเลยครับตอนนี้แต่ว่าตอบไม่เป็นนะครับนี่พูดเหมือนคนรู้เรื่อง
อยู่ได้ สบายมาก
นี่ครับ โอเคนะครับสำหรับ ท่านใดนะครับ ชื่นชอบการใช้ชีวิตแบบ slow life นะครับ ไม่รีบไม่ร้อนนะครับ นี่มีเป็ดด้วยนี่เห็นไหมครับนี่
เป็ดด้วยสวยมาก
ในอนาคตจะได้กินลาบเป็ด เป็ดนี่นะครับ ถ้าขจรศักดิ์นี่ไม่ ไม่เลี้ยงดีๆ อาจจะบินหนีนะครับ <laughs> มันบินแน่นอนครับ เป็ดอันนี้นี่มันบินแน่นอน ถ้าไปตัดปีกมันมันก็โดนหมาไล่กัดครับ ดังนั้นมีโอกาสเสี่ยงมากคือหนึ่งมันบินหนีสองถ้าตัดปีกมันบินไม่ได้ แต่หมาก็จะวิ่งกัดมันแน่นอนครับ
เดี๋ยวแก้ไขเดี๋ยวแก้ไข
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวต่อไปที่ผมทำนายจะถูกหรือเปล่านะครับโปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ